เรือน้ำมันสามลำที่หายไปน้ำมันหายหมดเลยเหลือแต่เรือที่กลับมาใครเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังนะครับวันนี้เนี่ยแปดลูกเรือนะครับตำรวจเนี่ยนำผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญาจังหวะหนึ่งมีการไปถามไต้ก๋งเรือรู้จักเสี่ยโจ้ไหมคุณผู้ชมไต้ก๋งบอก ไม่รู้จักนะ แต่ยอมรับว่ารู้จักนายเล็กนายเล็กเนี่ยเป็นคนสั่งการนะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับลูกเรือแปดคนตกเป็นผู้ต้องหาขโมยเรือของกลางน้ำมันเถื่อนสามลำแล้วสุดท้ายเนี่ยเอากลับมาได้ ในระหว่างที่ผู้ต้องหาทั้งหมดเดินขึ้นรถตู้นักข่าวของเรานะครับพยายามสอบถามผู้ต้องหาคนแรกที่ใส่เสื้อสีขาวคนใส่เสื้อสีขาวคุณผู้ชมก็คือคนนี้ไต้ก๋งเรือชื่อว่าสมชาย บอกว่ารู้ไหมว่าเอาเรือไปทำผิดกฎหมาย เจ้าตัวยกมือปฏิเสธขอไม่ตอบคำถามก่อนจะรีบเดินขึ้นรถไปทันที ผู้ต้องหารายสุดท้ายที่ขึ้นรถตู้ช้าที่สุดคือคนนี้ครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าขาไม่ค่อยดีชื่อว่าเดชาเป็นไต้ก๋งเรือนะครับทีมข่าวของเราก็สอบถามเหมือนกันบอกว่าไต้ก๋งรู้จักเสี่ยโจ้หรือเปล่าเจ้าตัวบอกว่าไม่รู้จักครับ แล้วถามว่ารู้ไหมว่าเอาเรือออกไปทำอะไรรู้ว่าออกไปทำผิดกฎหมายรู้สึกผิดที่ทำลงไปยืนยันว่านายเล็กเนี่ยเป็นคนสั่งการทั้งหมดตัวเองไม่ได้อยากทำดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนครับ
ค่ะ
พี่รู้จักเสี่ยโจ้ไหมพี่รู้จักเสี่ยโจ้ไหม เสี่ยโจ้เขาเป็นเจ้าของเรือไหมพี่ เรารู้ไหมว่าเรือไปทำกระทำความผิดอะพี่ รู้เหรอ เออเราตอนนี้รู้สึกผิดไหม ตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจเอาเรือหนีไปคะพี่ มีใครสั่งมีใครสั่ง คนชื่อเล็กสั่งหรือเปล่าพี่ คนชื่อเล็กใช่ไหม แล้วเราอยากทำไหมพี่ ไม่ได้อยากทำ
อ่ะทางด้านของคุณนรพรพจน์จำเนียนนะคะทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ค่ะพูดคุยกับภรรยาของนายสมชายไต้ก๋งเรือนะคะก็เล่าว่าสามีเพิ่งทำงานกับเรือลำนี้ได้ประมาณหนึ่งปีเท่านั้นไม่เคยได้ยินชื่อของเสี่ยโจ้เป็นเจ้าของเรือมาก่อนเพราะเป็นแค่ลูกจ้างธรรมดาได้รับคำสั่งมาก็ทำตามก็ยอมรับว่าเธอเองก็เครียดมากนะคะไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ตกใจมากค่ะพอรู้ว่าสามีหลบหนีไปกับเรือน้ำมันเถื่อนที่เป็นข่าวด้วยค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่า อยู่กับบ้านอ่ะคอยลูกจ้างธรรมดาลูก จริงๆเป็นลูกจ้างธรรมดา
ไม่ได้ไปแบบโอ้โหแบบไปรู้ลึก
ถ้า
detail ของ
วายไม่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องเลยจริงๆเราก็ไม่รู้ตรงเนี้ยไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่า อยู่กับบ้านอ่ะคอยคอยดูข่าวอย่างเดียวว่า
ขณะที่รองผู้บังคับการปราบปรามพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพเนี่ยบอกว่าคดีร่วมกันขโมยเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนของกลางสามลำหลบหนี โดยผู้ต้องหาที่เหลืออีกเจ็ดคนเนี่ยจากข้อมูลของตำรวจนะคะเชื่อว่าหลบหนีไปกับเรือลำหนึ่งเรือที่ว่าชื่อเคนาย
ครับ
เป็นเรือขนาดใหญ่ใหญ่ขนาดแบบบรรทุกน้ำมันได้มากถึงสองล้านลิตรอะคิดดูแล้วคาดว่าเป็นเรือที่น่าจะเอาของกลางไปทั้งหมดด้วยคือน้ำมันอาจจะถ่ายไปกับเคนายพร้อมผู้ต้องหาเลยนะคะตอนนี้ประสานข้อมูลกับกัมพูชาอยู่และจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะทีนี้ตำรวจยังมีข้อมูลว่าเรือเคนายนี้ก็เป็นของเสี่ยโจ้ปัตตานีอีกแล้ว
ครับ โอ้โหอีกลำหนึ่งนะ
ใช่ค่ะตอนนี้มีหลักฐานสำคัญอยู่นะคะแล้วก็ทำให้พบว่าเสี่ยโจ้เนี่ยอยู่เบื้องหลังการขโมยเรือและของกลางทั้งหมดโดยมีบุคคลอื่นช่วยประสานพร้อมสั่งการด้วยขณะนี้เร่งรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับคือตอนแรกบอกจะเป็นสัปดาห์หน้าก็อาจจะบวกลบ
ครับ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้แหละเนี่ยค่ะ
ค่ะเอาส่วนความคืบหน้ากรณีแชทลับนะคะ
ครับ
ของเสี่ยโจ้กับผู้กำกับการชื่อย่อนอหนูเนี่ยล่าสุดนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วออกมาเปิดเผยบอกว่าแชทนั้นเนี่ยแชทเนี้ยที่ท่านผู้ชมดูอยู่เป็นของจริง
ครับ
เป็นการสนทนากันระหว่างตำรวจ สี่ถึงหก นายหนึ่งในนั้นเป็นทหารเรือเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับทางด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเองด้วย
อ้าว
ก่อนที่จะโอนย้ายไปเป็นตำรวจน้ำส่วนอีกห้าคนนะคะก็แบ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสองคนรองผู้บังคับการสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสองคนและผู้กำกับการนครบาลหนึ่งคนค่ะ
ทีนี้นักข่าวก็เลยต้องไปถามผู้บังคับการตำรวจน้ำนะครับพลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์นุชนาถนะครับท่านก็บอกว่ายังไงท่านก็บอกว่าไอ้เรื่องโพยที่ออกมาแฉกันเรื่องสวยต่างๆนานาเนี่ยคุณผู้ชมจากการไป
ค่ะ
อ่า
ตรวจสอบแล้วมันเป็นของเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมีการจ่ายสวย หนึ่งล้านบาท ผมเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเพราะผมเนี่ยเพิ่งจะมารับตำแหน่งเองไอที่แชท
ค่ะ
อืม
ไอที่หลุดกันมาตั้งแต่ปี ห้าห้า แล้วคุณผู้ชมครับส่วนกรณีที่มีข้าราชการตำรวจน้ำปล่อยให้เรือของกลางหายไปมีข้าราชการสามนายมีความบกพร่องทำให้ราชการเสียหายอย่างรุนแรงหลังจากนี้จะเร่งตรวจสอบนะครับซึ่งจริงๆเมื่อวานเรารายงานข่าวไปดูจากภาพน้ำมันเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
สามแสนสามหมื่น ลิตรเหลืออยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรเท่านั้นเองครับ
หลงเหรงมาก
ครับ
เหลือไว้ให้ดูต่างหน้า
นี่ค่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตามจับที่เหลือให้ได้ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันเพิ่มเติมมีอัปเดตกันอยู่ทุกๆวันนะ
ครับ
ค่ะ
คะคุณผู้ชม